เสียงที่ไหนคึกคักแต่เลยฮะ
อีนะ
จังว่าเดี๋ยว
ตัวเองตะกร้อวะ
ไปเบิ่งบ่เนี่ย
เดี๋ยว
อืม
มีเขาก็ได้
แข่งแข่งแข่ง
บ่แม่น บ่แม่นมีตลาดบ่
หมอตลาดอยู่ทางพุ่นทางเขาพุ่น
อืม
นะครับเด้อกินเขา
อืม สวัสดีครับมาแล้วมาแล้วครับพี่น้อง
ผมทีมข้าวกันครับพี่หนึ่ง
มาครับมาครับ
มื้อนี้ครับวันพักครับ
เฮ้ยกินเขามาซุกตัว
อืมเด
ดูเหรอ
โอ้คลาสสิกขนาดครับนี่ กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
จันใจไข่เจียวหำหวานครับ
<laughs> จานไข่เจียว
ครับเสื้อไผ่
อืม
ต้องเฮ็ดเป็น
ไหลน้ำกุนเนาะ
เฮ็ดเป็นอันนั้นขึ้นมาไหมเป็นกระกระช่อนเป็นกระเตาะขึ้นมา
บ่มีเวลาครับ อืมดู เอาจำมันจำมันเนาะมาเจ้าท่า
<laughs>
ดีด้วยเนี่ย มีน้ำนี้ได้พอดีเลยนะ
อ๋อครับพี่น้องครับส่อง
นั่นนะ
ส่องแนวกินก่อน
ตั้งหาอยู่
ครับแซ่บครับมือสะอาดสะอาดค้รับ
ข้าว โอ
ออกปากครับ
สะอาดล้างเลยบ่
มาครับ
โอโอเค นี่ครับทอดซีนครับ ซีนแดดเดียว โอ้ตำมะฮุง
แดดบางแดดละ
<laughs> แดดวางลงรถเมื่อกี้นี้
พอครับผม
อือหือนะครับ
ความเมา
ยามพี่น้องคิดฮอดคิดถึงครับ ก็เลยถ่ายมาสู่กันเบิ่งครับผม
อ๋อรู้แล้ว ไปผม
ทำมาหุ้งมาแซ่บเลย
เอ๊ะ บอกว่าแซ่บก็แซ่บ
<laughs>
เป็นไง
แซ่บ แซ่บครับแซ่บ
อา
ทำงานมันเหมือน
แซ่บแซ่บ
มาเรื่องกับพี่น้องกิน ผมกินเซฟครับ เซฟดูเคฟ
คลิปคลิป
เซฟ <laughs> กินเคฟ
คลิป
เนี่ยต้องประเดกตานุกหน่อย
อืม
หืม
ครับที่เด็ดครับของแท้ครับ
ใส่ใส่น้อย
แซ่บหลายใส่หลายเค็ม
ใส่หลาย ว้าย
โฆษณาอีกแล้ว
หน่อยเมื่อนั้นก็ถือขวดเอ็มร้อยย่างกายเนาะ สูสิแตกแต่เนี้ยมัน ตกงานละสูน
<laughs>
อืม
มามามา
อืมอืมอืม
โอ้ มามามา
ก็ขึ้น ชื่อยังอ่ะ
กินงัว
กินหมูมันเศร้าละ
งัว
ฮะ
งัวดิ
ว่าสิ
แมว
ว่ามันใส่ปะ
หมูบัวรอดเท่ามือนึงบูดตั้งมือแรก
อืม
บ่
งัวงัวงัว
ยองงัวไอ้อย่างเด้อ
อืม
สามสอง
เออ
<laughs>
มาหนารถข่อยก็มา
มักมักไว้หน้ารถแม่นบ่
มันบ่บูดดอกมันไหนหนาหนาว
มันขวมเลยครับรอบนึง ผมจำเป็น
อื้อฮือ
อัน อันที่เขาลวกเรือเขาก็ไปพัดกะเพราสู่กินดิ
ส่วนหลายนะ
กินเชฟมันเดียวอิ่มเลยไหมบัดนี้
อืม
มัน
โอ้
พลาดละ
คุ้มครับยี่สิบบาทคุ้ม
เนาะได้หลายใหญ่พร้อม
เออ ใส่นี่ทะลักเลยล่ะ
ดอกสองงามคือว่า
บ่แม่น ต้องไปซื้ออยู่ห้างเด้อ
<laughs> หกสิบพู้นละ
โอ้
นี่ครับไส้เพียบเลย ใส่ได้ทุกไส้
ระวังนะครับจะไปซื้อตอนกลางคืนนะครับ
เป็นหยัง
ซอยไรนะครับ
วาย
มันจะมวนกันเนาะ
อาจารย์จ้อยไข่เจียวมีหยังฝากพี่ฝากน้องนะครับผม
ไอ้ฝากติดตามผลงานเพลงด้วยนะครับเด้อ
อืม
ผลงานเพลงใหม่ครับเร็วๆนี้ครับ
ก็ให้สัมผัส
เพลงหยังเนาะ
ไอ้จอยขาเดียวครับ
ฝากคน
<laughs>
ฝากติดตามผลงานเพลงใหม่ครับจอยขาเดียวครับ
ลองมึงจักหน่อยเลยบ่ครับ
กินเขาอยู่ร้องเพลงมาได้
ลอง
โอ้
เอาเอาท่อนฮุบจักท่อน
อืม
เอาละทุบเนาะ
ครับ
เต้นพร้อมเต้นพร้อม จะรู้แพทย์จะรู้แพทย์
ไอ้จอยขาเดียวอยู่มาเป็น ร้อยปีเงินเดือนบ่ฮอดสิมีได้ได้กิน ป้าไปเนาะ คำคำนะครับอัลบั้มใหม่ครับกำลังเฮ็ดอยู่ครับ
<laughs> คำคำอัลบั้มใหม่
ฝากติดตามนะครับผมอัลบั้มเพลงใหม่กำลังเฮ็ดอยู่ครับตอนนี้กำลังให้เขาเรียบเรียงอยู่ครับ
ค่ายใดครับค่ายใดครับของค่ายใดครับ
ฮะ ค่ายเขียวครับ
<laughs>
หวาน
ค่ายเขียวเรคคอร์ดนะครับ
ขี่รถสีหยัง
เหลืองครับ
กับสีหยังนะ
แดงครับ
โอ้
รอดสีเขียวนะ
ผมอยากให้ซองสีนี้ถูกกันกับเรื่องมาไว้กันครับ
อืม
อืมคลาสสิกขนาด
เบิ่งตัวมันหันหน้าพวกเขากันเนอะ
เออก็ถ้าเอาเอานี่แล้วสถ่าย เอ็ม วี เนาะเพลง
ก็นี่แหละครับผลงานเพลงใหม่ของผม
ขาเดียว
เรียบเรียงครับตอนนี้กำลังเรียบเรียงอยู่ครับ
<laughs>
ขับรถกัน
เอ๊ะพวกมึง
จากปลายปากกาน้ำเงินครับ ว่าปลายปากกาคุณนั่นคุณนี่เด้ปลายปากกาน้ำเงิน
ปากกาน้ำเงิน
อาจารย์ได้เรียบเรียงให้ครับเนี่ย
อืม
อ๋อ
ป้ายปากกาเขียนคิ้วบ่
อาจารย์ยอดครับ
<laughs>
จากอาจารย์ยอดครับเรียบเรียงให้
อยากไปปากกาเขียนคิว
เออ
ยอดใส่เนาะครับ
เรา
ยอดดอยครับ
อืม แม่นบ่นี่คือปั้นบ่แม่นข้าวเหนียวเด้นี่เจ้าคือปั้น
มันแข็ง
<laughs> เดี๋ยวครับพี่น้องชิมก่อนนะ
จิ้มครับจิ้ม
ชิมทอดซีนก่อน
ขึ้นนะครับ
มือล้างล้างเลยได้ตั้งแต่มา
แซ่บไปเลยเลย
อืม
แซ่บเบอร์ครับ
ได้บ่
แซ่บเบอร์เลย
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ยังไม่ได้กิน
บ่ <laughs> นี่ครับพี่น้อง เราบ่เห็นเจ้าของนะครับ ผมอยู่หลังกล้อง
แซ่บปลาล้ำตะลุง
อย่าลืมนะครับฝากติดตามช่องของอาจารย์นุ่มนั่นนะครับ
ครับผม
กดปักตะไคร้ไว้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม คุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
ครับและ
ผมจะไอพาเราไทยทั่วโลกครับ พาไทยเมื่อละคลิปเมื่อละคลิปครับ
<laughs>
อี พี ต่อไปเขาจะไปเจออย่างเขายังบ่ฮู้ครับตอนนี้คิดว่าจะเจอโควิดกับต่อไปนะ
วาย <laughs> โอ้ เขาต้องห่อไปนี่ไปขึ้นไปกินเทิงภูว่างั้นกับข้าวป่า
หัว
สิได้บรรยากาศมื้อ
ได้ครับ
ม่วนครับ
หน้าเนาะ
ครับ
ผู้เฮาย่างบุบุเข้าไปกินในป่าพี่น้อง
มันยากกว่านั้นเหรอนางกินในห้องก็ได้สิไปย่างในป่ามันเลย
เอาก็เขาคือคอนเทนต์การนำเสนอ
ตามบรรยากาศ
เออ เขาได้ใบตองและได้บรรยากาศแล้วเด้
มันสิลำบากวันนั้นก็สิไปเบิกเงินใหม่คนละสี่สิบบาทซื้อกับกองนางกินรถ ส่วนสิดังไฟติดไฟไหม้ป่าอ่อนเฮ็ดจังได๋วะเนี่ย ยายนกด่าเขาแหล่อีกสู่สร้างบ่สร้างงานหยังสร้างแต่อันเรียก
เออ แคมปิ้งครับบ่ เข้าไปเห็นหยังบ่ป่าแคมปิ้ง
ปิ้งบ้านพัก
โอ้ครับนัว
เอาให้นะ
นะครับ
ใช่โอ้ใช่
นัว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 ปลาร้าคู่ครัวปลาร้านัวตัวแม่นัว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 ปลาร้าคู่ครัวปลาร้านัวตัวแม่ใส่หลายเป็นโรคไตแท้ใส่หลายเป็นโรคไตแท้ ปลาร้านัวตัวแม่เขาใส่น้อยเดียว
โอ้ของดีใส่น้อยก็แซ่บ ใส่น้อยแซ่บหลาย
ครับหลายเข้ม
ใส่หลายเข้มวาย
ขั้นอีพีหนาบ่เห็นผมแสดงว่าผมถึกไล่ออกนะครับ
<laughs> ย้อนคลิปนี้คลิปนี้เป็นย้อนปลาร้านัวนี่แหละเนาะ
แม่นครับ
เอาครับพี่น้องพักเอาพักจังมือนะสองสามมื้อเนาะมาซ้อมเพลง
ครับ
อัน
ซ้อมเพลงใหม่หลายเพลง
พักครับที่เราเรียนให้พี่โชคได้อัดเสียงไว้
หมอนเบิ่ง
เขาไล่สดเด้
เอาไฟล์มาได้ใส่ ไลฟ์สดบ่
ช่องเขาไล่มั้ง
ช่องใคร
ไกลซื้อ ผมมา
นะ เอาครับชิมอีกก่อนสักคำ
แซ่บครับแซ่บ
โอ้จ๋า จะใส่ลายบู
เสียงชัดบ่
อืมชิมข้าวเหนียวน้ำจ้ะ
เสียงโทรศัพท์
บ่แม่นที่อ้วนอัวบ่
ยังต้อง โอ้จ๋าใช่ไหม
ที่อ้วนอัว
มีแนวว่าน ถือไว้จักนาทีสองนาที อ่าเดี๋ยวไปเข้ากล้องน้ำหมูก่อน
เอากล้องผมตีมาเมื่อกี้แล้วมั้งนะ
เข้ากล้องเข้ากล้องเลย
เอากล้อง
ครับ เป็นตาต้องยากๆไปเลยอยากให้มันครับ การให้ถ่ายเย็นหลายๆคนแหน บ่ต้องสต็อปเด้อคันตัดต่อ
มึงถ่าย มึงถ่ายแต่ผู้เดียวไรเขาไม่ได้คิวกูหรอก ไม่โมลี่นะครับที่รัก
แต่เอิ้นได้ไหลไปพุ่นแล้ววัน
แม่รักลูกนะ
รักอยู่แล้วครับ
แม่รักลูกนะ
อืมโน้แซ่บแซ่บ ถ้าแคมปิ้งอยู่ในป่าจริงๆค่ะค่อยว่า
อิหยังคือแข็งแท้นี่
ฮะ อหย่างบุญนะ
เห็น
มันเห็นพลาสติกบุญนะ
เห็นแท้ๆน้ำบ่ขาด
ตอนเจ้าสิแตก
พลาสติกด้วย
ซอยจุบ่เนาะมื้ออื่น
บ่ดอกครับว่า
เนาะดิบเนาะ
กินซุมื้อเลย
งานก็ย่าง
มันอืดขึ้น
จ้างดีกว่า
ที่นี่ขี่ไปลงคานไปเอาใส่ไปเอาหยังนี่ลงค่าอยู่
อืม เดี๋ยวผู้ก่อนได้พาเขาไปป่า
แคมปิ้ง
ห้องมีดีๆนอนนอนภาพนอนเปล่า
เมื่อเอาให้
ฮอดเบอร์เด่นนักดนตรีเป็นยุงเอ้ยเป็นโควิดตายย้อนยุงกัด
ยุงกัดเป็นโควิดบ่
อืม
ลงมาเป็นเดือนนั่น มันอยู่คำลงไป
แคมปิ้ง
ว้าย โล่งเลยมึง ของโกกม่วงแห้งนั่นน่ะ
ครับ
จังว่าป้าไผ่ฮอดแดนกำแพง
อืม ตั้งแคมป์นอนได้แต่ว่าระวังบักรวยลายด้วยล่ะ
โล่งหมดเงาเลย
เออ นอนบ่กล้านอนดอก แคมปิ้งยามวันก็พอ
ผมมันไม่เอาไป
ไอ้เนี่ยขอเห็นคาบมันได้อยู่นะ
ต้องอยู่นำกันได้ล่ะแคมปิง ถ้า ถ้าสินอน
เป็นยัง
พอของไฟ
อยู่
มันบ่เข้ามาดอกพอ
บักรวยลาย
อืม ย้านแล้ว ย้านรวยราย ทางบ่รวยหลายก็มี
ตื่นเช้าขึ้นมาเห็นพ่ออยู่กลางเดินนั่นเหรอยุ่งหามมากนะ
<laughs>
อืมประมาณบ่มีมันผมบุกเบิกนี่
แก้เสือนั่งอยู่นี่บ่ใช่บ่บ่มียุ่งนะ
ประมาณงูอ่ะ
โง่มี
อืมอืม
ไปเบิ่งคาบนี่หน่อย
อืมงูให้บ่มี บักจงอางบักหยังที่บ้านบ่มี
อืม โอ้กัน
มาอีกแล้วครับพี่น้อง มาเข้ากล้องรอบสอง
อืม มื้ออื่นเขาจะมีหยังเขาถามเบิ่งกันเด้อครับ
ครับ เอา ถ้าเบิ่งมื้ออื่นนะครับสิมีหยังมาสู่เบิ่ง อาจารย์ไข่เจียวที่เฮ็ดหยังสู่กินครับมื้ออื่น มื้อนี้ถ่ายบ่ทันครับ นึกว่าลาวไปเฮ็ดหยังข้างรถก็ลอกก็แก๊กรถมาหรือถือจานมาครับแล้วเลย
เปิดตู้เย็นนะครับ
พบกันพรุ่งนี้นะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สต็อปแล้วบอก
สวัสดีครับ <laughs>